สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับ มีน้าๆหลายท่านนะครับ inbox มาหาผมให้ผมทำรีวิวคันที่ผมใช้ตกปลาชะโดยักษ์ที่เขื่อนปานนะครับ วันนี้ผมก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับ คันที่ผมใช้วันนั้นก็คืออันนี้นะครับ เป็นอ่า Daiwa Steez Strike Force สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ weight สิบสี่ สามสิบ weight จริง สิบสอง ยี่สิบ นะครับคันนี้ เดี๋ยวตรงเรื่อง weight เนี่ยเดี๋ยวผมไปคุยในคลิปอีกทีนะ โอเค อันนี้จะเป็นสรุปสั้นหนึ่งนาทีนะครับสำหรับน้าที่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะ คันนี้เป็นคัน all around งานชะโดคันหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตีจิบตีป่า ตีปลาคอกนะครับทำได้หมดเลย โดยเฉพาะงานตีปลาจิบเนี่ยผมให้มันเป็นอันดับต้นๆของ STEEZ เลยนะครับคันนี้ น้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กรัมนะครับ คันจะมี สาม ดี เอ็กซ์ เพิ่มเข้ามานะครับทำให้มี power lift เยอะขึ้นและเหนียวมากขึ้นนะ พอๆกับ Harrier ที่บ้านเรารู้จักกันมานานนะครับ โอเคสำหรับนาๆท่านใดต้องการดูรีวิวละเอียดนะครับ ไปดูกันต่อได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสเปคของคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ชื่อรุ่น Daiwa Steez รหัส เอส ที แซด เจ็ดสองหนึ่ง เอ็ม เอช เอช เอ็กซ์ บี ขีด เอส วี นะครับ Strike Force สาม ดี เอ็กซ์ weight สิบสี่ สามสิบ วงเล็บ สิบสอง ยี่สิบ นะครับ weight เหยื่อ ห้าถึงสี่สิบสอง กรัม ยาว เจ็ดจุดสอง ฟุต action จะเป็น X Fast นะครับ Power จะเป็น Medium Heavy slash Heavy น้ำหนักคันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะ คันรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นน้องของ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ นะครับที่ถูกใจมือชะโดหลายๆคนนะครับ Feeling ของคันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ เลยนะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูว่าคันนี้ใช้งานเป็นยังไงนะครับ ผมจะมาขออธิบายรหัสบนตัวคันของ STEEZ ก่อนนะ ก็ใช้ได้เกือบทุกรุ่นของ STEEZ เลยนะครับ โดยตัวแรกเนี่ยครับตัว เอส ที แซด นะครับย่อมาจาก STEEZ ตัวต่อมานะครับก็คือรหัส เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสอง เนี่ยก็คือ เจ็ดจุดสอง ฟุต ส่วนหนึ่งนะครับก็คือ หนึ่ง ท่อน ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น เอ็ม เอช เอช เนี่ยมันก็คือ power ของคันนะฮะ เอ็ม เอช ตัวแรกเนี่ยก็คือช่วงปลายของคันนี้จะเป็น medium heavy นะครับ ส่วน H ตัวหลังเนี่ยก็คือโคนคันของคันนี้จะเป็น heavy โดยปกติแล้วคันทั่วไปมันจะเป็นแค่ medium heavy หรือ heavy อย่างเดียวนะครับ รหัสตัวต่อไปนะครับก็คือตัว X นะ X ย่อมาจาก extra fast นะ ก็คือเป็นเป็นแบบ X fast ลงแค่ปลายคัน รหัสตัวต่อไปนะครับก็คือตัว B นะ ตัว B ก็ย่อมาจาก base cutting นะครับ ก็เป็นคัน base อ่าเนี่ยรหัสตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นรหัส เอส วี นะครับ ไอตัวเนี้ยผมมาลืมตัวย่อไปแล้วว่ามันมาจากอะไร ผมไม่แน่ใจว่ามันมาจาก เอส วี เอฟ Compile X หรือเปล่านะอันนั้นท่านใดรู้ข้อมูลตรงเนี้ยรบกวนช่วยแจ้งผมหน่อยนะครับ มันต้องการจะบอกว่าคันเนี้ยเป็นคันที่มีคาร์บอนหนาแน่นสูงนะครับ ก็คาร์บอนหนาแน่นเยอะก็ทำให้คันมี sense ที่ดีขึ้นนะครับ มันบอกอย่างนี้นะ รหัสตัวต่อไปนะครับก็คือ สาม ดี เอ็กซ์ สาม ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นวัสดุเสริมความแข็งแรงให้กับตัวคันนะครับ ก็คือมันจะเป็นลายตารางตารางเนี่ย ให้เรานึกลักษณะเหมือนกับมันมี blank อย่างนี้อยู่แล้ว มี blank ปกติอยู่แล้ว แล้วเราเอาผ้าก๊อซนะครับมาพันเพิ่มขึ้น มันก็จะส่งผลให้คันมันตึงขึ้นนะครับ มี power มากขึ้นและก็เหนียวขึ้น รหัสตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรหัสของ weight สาย สิบสี่ถึงสามสิบ ปอนด์ วงเล็บ สิบสองถึงยี่สิบ ปอนด์นะครับ โดย weight ตัวหน้านะครับ weight สายตัวหน้าเนี่ย สิบสี่ สามสิบ เนี่ย มันคือ weight ไนลอนนะฮะ ส่วน weight ตัวหลังที่อยู่ในวงเล็บเนี่ย สิบสอง ยี่สิบ เนี่ย ก็คือ weight fluoro โดยปกติแล้ว STEEZ รุ่นเก่าๆเนี่ย เราอยากรู้ว่าคันเนี้ย weight สายจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ เราจะยึดจาก weight fluoro ก็คือ weight ตัวหลัง นั่นก็คือ สิบสอง ยี่สิบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคันนี้มันไม่ได้อ่อนเท่ากับ สิบสอง ยี่สิบ หรอก ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับ คันนี้ก็จะประมาณ สิบสอง ยี่สิบห้า Heavy อ่ะ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนะ โอเค เราพูดถึงรายละเอียดของคันนี้กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าคันนี้มันใช้งานเป็นยังไงนะครับ โดยเราเริ่มจากนะครับ ผมใช้คันตัวนี้มันน่าจะออกปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะออกปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ก็ผมก็ใช้ตั้งแต่มันออกมาใหม่ๆเลยนะ วัตถุประสงค์ของผมตอนนั้นคือเอามาตีปลาจิบ ซึ่งมันทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับปลาจิบ แล้วก็ถัดจากปลาจิบมาผมก็ไปตีปลาคอก มันก็ทำได้ดีอีกนะครับ โดย feeling กัดของคันเนี้ยมันจะเด้งๆคล้ายๆกับ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ อย่างที่ผมบอกตอนข้างต้นนะ feeling ของคันนี้นะครับจะออกแนวเบา ตึง เด้งนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับรุ่นพี่ของมันนั่นก็คือ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นคันที่ผมชอบเอาไปตีปลาป่าหรือแม่คอกในป่ามากๆนะ แต่ไปคันคันนี้มันจะอ่อนกว่านิดนึงนะ ส่วนโคนคันจะพอๆกัน โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้คันนี้ในการเอาไปตีปลาจิบโดยใช้เหยื่อปลั๊กดำลึกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาไปตีผิวน้ำพวกกบ rabbit กบชะโดกบไม้พวกเนี้ยคันนี้ทำได้ดีมากนะ ตีได้สบายเลย แต่ถ้าเกิดตี plant-based อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องนี้อีกทีนะ ผมก็จะใช้ Strike Force สาม ดี เอ็กซ์ เนี่ยจับคู่กับ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ โดยใช้ Strike Force สาม ดี เอ็กซ์ ตีปลั๊กดำลึกนะครับ แล้วก็ใช้ Harrier สาม ดี เอ็กซ์ อ่ะตีเหยื่อผิวน้ำกับพวกดำตื้น ไอ้สองคันเนี้ยถ้าเกิดได้จับคู่กันผมถือว่ามันเป็นคู่ดูโอที่ถือว่าจบสำหรับงานชะโดได้เลยอ่ะเรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ weight weight เหยื่อคันนี้มันระบุ weight เหยื่อตั้งแต่ ห้าถึงสี่สิบสอง กรัมอ่ะมันกว้างมากๆ weight เหยื่อกว้างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตีพวกกบสับก็ได้กบสายก็ได้นะครับกบ rabbit ก็ได้ตีปักก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลิตโต้เจ็ด แปด เก้าเหยื่อดำตื้น หนึ่งถึงสาม เมตรอะไรเงี้ยก็ตีได้หมดนะครับรวมทั้งผิวน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น pencil เป็นกบเป็น rabbit เนี่ยก็ตีได้และทำได้ดีมากๆนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ action ของคันนี้นะครับคันนี้เขาระบุมาว่าเป็น Extra Fast แต่จากที่ผมใช้จริงๆอ่ะช่วงปลายครับมันมันไม่ใช่ Extra Fast จ๋าๆเหมือนคันค่ายอเมริกา คันนี้ผมว่าเวลาตกจริงแล้วมันคล้ายๆกับ fast มากกว่านะ ซึ่งพอมันเป็น action fast เนี่ยไม่ใช่ X fast จ๋าๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมาะกับงานชะโดบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะ เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่มาใส่เทคโนโลยี สาม ดี เอ็กซ์ เข้ามาเนี่ยก็ทำให้คันเนี่ยมันมี power lift มากขึ้นนะครับ แล้วก็เหนียวขึ้นด้วยนะ ถ้าเราดูจากในคลิปชะโดยักษ์เขื่อนปานก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผมวัดปลานะครับ แล้วปลามันสวนออกไปเนี่ยผมตอนนั้นผมใส่เบรกหนักมากเลยนะครับ ปลามันกระชากออกไปแบบไม่มีเบรกอะถ้านะสังเกตคันคันมันจะลงมาประมาณแค่ครึ่งคันนะครับ ตอนที่เย่ออยู่เนี่ยคันมันก็พยายามที่จะดีดตัวขึ้นมานะครับ เพราะว่าคันเนี่ย power lift มันค่อนข้างเยอะและคันมันค่อนข้างตึง มันก็เลยช่วยในการล้างปลาขึ้นมานะ ส่วนในคลิปเนี่ยผมก็ตกปลาช่อนไซส์ สองถึงสาม โลได้ มันก็ไม่ได้เป็นคู่ต่อสู้ของคันนี้เลยนะครับ วัดปุ่งงัดอย่างเดียวเข้าสวิง นอกจากนี้ผมอ่ะเคยเอาไปทดสอบโหดๆแล้ว โดยการเอาไปตีแม่คอกไซส์ หกเจ็ด ในป่านะครับ จังหวะที่มันกินข้างล่างมันเป็นดงใบยะลาบรกๆเลย ผมกด spool งัดเลย ผลที่ได้นะครับก็คือปลาไม่ได้มุดลงใบยะลาบ แถมคันก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก็ถือว่าคันนี้เป็นคันหนึ่งที่เหนียวเอาเรื่องเลย ข้อถัดมานะก็จะเป็นเรื่องของความยาวของคันนะครับ คันนี้ยาว เจ็ดจุดสอง ฟุต มันก็เลยทำให้ด้ามยาวไปด้วยนะครับ ด้ามยาวเนี่ยมันดียังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกเวลาเราเย่อปลาชะโดเราไม่ได้เย่อโดยใช้ เราไม่ได้เอาคันเท้าแขนอย่างนี้นะครับ เราจะเอาคันเสียบรักแร้แบบนี้ แล้วเราเย่อเพราะว่าน้าๆหลายท่านเนี่ยที่ใช้คัน STEEZ นะครับ ก็จะเจอปัญหาว่าด้ามมันสั้น พอด้ามมันสั้นปั๊บเวลาเราเย่อเนี่ยมันก็จะหลุดจากรักแร้เรามากระแทกหน้าเราบ้าง กระแทกหน้าอกเราบ้างนะครับ แต่คันเนี้ยคันมันยาวด้ามมันก็เลยยาวตาม พอด้ามมันยาวปั๊บมันก็เสียบรักแร้เย่อปลาโดยไม่หลุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของคันยาวๆเลย เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของราคาคันสวยๆมือสองญี่ปุ่นอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม เอง ก็ถ้าเทียบกับคุณภาพกับเทียบกับราคาแล้ว ผมถือว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากนะอ้อเกือบลืมพูดไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพิ่งนึกขึ้นได้เลยเพิ่งขึ้นนึกขึ้นได้สดๆเลย ก็จะเป็นเรื่องของไกด์นะครับ ตัวนี้ไกด์ก็ใช้ขาไกด์เป็นไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียม frame แล้วก็วงในเป็น SiC นะครับตามสไตล์ Daiwa STEEZ นะครับ ผมชอบไกด์ที่มันเป็นวงในเป็น SiC มากกว่า Torzite นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยหลุดอะสมมุติเราต่อช็อคไม่ดี หรืออะไรมากระแทกมันเนี่ย มันก็ยังไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Torzite เนี่ย สมมติเราต่อช็อคไม่ดีอะไอ้ไกด์วงในมันชอบหลุดนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของไกด์ SiC อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เราพูดถึงเรื่องของการใช้งานไปแล้วเนี่ย ผมจะมาพูดเรื่องข้อสังเกตบ้างแล้วกันนะครับ คันเนี่ยมันยาว เจ็ดจุดสอง ฟุตเนี่ย ข้อดีของมันคือมันตีไกล แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเกะกะนะครับ ถ้าลงสองคนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง อย่าตี อย่าหันหลังให้กันอ่ะให้ตีไปทางเดียวกันหรือตีคนละฝั่งอย่างนั้นนะได้แต่อย่าตีหันหลังให้กันเด็ดขาดไม่งั้นได้เกี่ยวหูกันแน่ๆนะครับข้อสังเกตข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของคันนี้มันมันระบุว่ามันเป็น X Fast นะครับปลายคันมันจะเล็กและอ่อนกว่าพวกที่เป็น Action Fast มันบอกว่ามันตีเหยื่อได้น้ำหนักตั้งแต่ห้าถึงสี่สิบสองกรัมแต่พอเอาไปใช้งานจริงไปตี buzzbait หรือ spinnerbait ที่หนักประมาณสามสิบกรัมเนี่ย ผมว่ามันตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันตีได้แหละแต่มันไม่ค่อยแม่น weight เหยื่อที่เหมาะสมสำหรับคันนี้สำหรับผมก็คือ weight เหยื่อตั้งแต่สิบห้า หรืออาจจะเป็นประมาณสิบสองก็ได้สิบสองถึงยี่สิบห้ากรัมเนี่ยมันตีได้ดีมากนะข้อสังเกตข้อถัดไปนะครับก็ก็มาจากคันที่มันเนื่องจากที่คันมันยาวนั่นแหละ เวลาเราเย่อปลานะครับแล้วปลามันมามุดอยู่ข้างเรือ ก็ต้องย่อและจุ่มคันให้ทันนะครับ ไม่งั้นอาจจะมีเสียวปลายคันหน่อยๆนะเพราะว่าคันมันยาวเจ็ดฟุตสองมันก็ต้องมีปัญหานี้อยู่แล้วแต่ที่ผมใช้มาผมก็โดนกดข้างเรือหลายรอบนะครับมันก็ยังรอดอยู่เพราะว่าเวลาผมเล่นคันอ่ะผมจะรู้ว่าคันเนี้ยขีดจำกัดมันอยู่ประมาณไหนนะครับผมก็จะไม่ฝืนมัน อย่างเช่นถ้าเกิดปลามันจะมุดจริงๆอ่ะ เป็นผมผมปล่อยให้มันมุดไปเลยกด free spool ให้มันมุดไปเลย ปลาหลุดเรายังตกใหม่ได้ ถ้าเกิดเราแต่ถ้าเกิดเราฝืนคันมันจะหักและปลามันก็จะหลุดมันจะหนักกว่าแค่ปลาหลุดเฉยๆนะครับอ่าข้อสังเกตข้อถัดมานะครับ คันนี้ผมว่า weight จริงๆก็ประมาณ สิบสอง ยี่สิบห้า คือคือตะกี้ผมบอก สิบสอง ยี่สิบ แต่ weight จริงๆก็ประมาณ สิบสอง ยี่สิบห้า Heavy นะครับอ่าเทคโนโลยี สาม ดี เอ็กซ์ เนี่ยทำให้มันมี power lift เพิ่มขึ้นก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับอีกค่ายหนึ่งใน weight เท่ากันเนี่ยผมก็ยังบอกเลยว่าอาจจะยังสู้อีกค่ายหนึ่งไม่ได้ อาจจะแพ้กันอยู่ประมาณ เก้าต่อสิบ ก็คือแพ้กันนิดหน่อยไม่ได้แพ้กันเยอะแหละแต่ power lift แค่เนี้ยผมบอกเลยว่ามันก็เหลือๆแล้วอะ ปลาไซส์ หนึ่งถึงสาม โลมันก็แทบไม่ได้สู้เลยอะนู่นอะต้องปลาไซส์สี่ up ห้า up อะมันถึงจะได้จะได้สู้บ้างนะหลักๆแล้วคันนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เอาจริงมันก็ไม่ค่อยจะมีข้อเสียอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับเพียงแต่บ้านเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักอาจจะยังไม่เคยได้ลองใช้อะแต่ผมรับประกันเลยนะครับว่าถ้าได้ลองใช้แล้วเนี่ยจะติดใจนะครับเพราะว่าคันเนี้ย มันเป็นอีกคันหนึ่งที่ดีจริงๆเลยข้อมูลที่ผมพูดในวันนี้นะครับมาจากการที่ผมใช้คันนี้จริงๆมาก็หลายปีอยู่นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ